ดูผู้จัดการตำน้ำพริกก็ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยแสดงว่าทำกับข้าวเก่ง
อย่าใช้ทำ
<laughs> เมียมาเข้าทำ จำเป็นต้องทำ <laughs> นี่เอามาอยู่สวนไอ้สินนะครับเนอนะครับมาเอาบรรยากาศนะครับเดี๋ยวแรงมาก็เย็นสบายแล้วครับอากาศแถวๆนี้นะครับ ตอนนี้ไอ้สินเป็นกำลังไปหดน้ำอันเงาะอยู่นะครับเดี๋ยวคงจะลงมานะครับ วีเขากินน้ำเปล่าอย่างเดียวช่วงนี้ สุดยอดอ่ะ นี่ก่อนเปิดน้ำเกลือล่างเรียบร้อยนะครับจะมีดคมไปคมหมด นี่เป็นส่วนไข่มันนะครับ ต้องพาเอาเหยื่อจากนอกออก อันนี้เขาอย่างเงี้ย ต้มขมหม้อไฟครับ
ตำขนาดไหนเนี่ย
เอาเละเลย
เอาเลยใช่ไหม
ใช่ เออนะอันสีเหลืองๆนะ เออนั่นนะ โอ้โหสุดยอดนะครับต้มเนี่ย มันคนก็กินดิบได้นะมันว่า แต่นี่มันมันสดเนาะ มันกล้า อืม สีอีเลย
ได้ครับมา
<laughs> เอาซุปเปอร์ก่อน <laughs> เอากล้าละ นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็กบมันชิ้นเป็นชิ้นนะครับต้มนะครับ เออสุดยอด เครื่องตำจะมีกะปินะครับประมาณครึ่งช้อนไอ้ <laughs> รสดีโรงเรียนอุ้ยใส่มาหน่อย เออโอเค หนึ่งช้อน เกลือป่นนะครับปรุงไปเลยนะครับ
ก่อนไอ้นี่เอามาทำอะไรเนี่ย
ใส่ลง หม้อไปเลยครับน้ำเนี่ยเราจะ
ก่อนดิ
น้อยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมหน่อย
ไม่ได้ใช้อะไร ไม่รู้ ทำอะไร ซ่าเหรอ ไม่เหรอ ไม่ต้องกล้า
จุอย่างเดียว
ไม่ต้องเหนื่อยนะอย่าไปเหนื่อยนะ ตอนนั่งกินได้
อ่านะครับรอ กกแล้วล่างคกน้ำล่างคกใส่ไป ส่วนนี้นะครับ
อะเถอะ
มันต้องเลาะนี่มันออกก่อนก่อนก่อนทั้งหน่อง
ยัง
เลาะเนี่ยเตี้ยมันอ่ะ
เกียร์มันนะ
เออ
มันยัง
อันนั้นเลาะออกไง
ลื่น ลื่นไง
เออ มันคงจะเหนียวนะแล้วเขากินอ่ะ เออนะเลาะออกไงครับก่อน อืมต้องเลาะเหยื่อตรงแนวนอกมันออกนะครับเพราะว่า คงจะเหนียว
คงจะเหนียวน่าดู
อืม หายากนะครับมันเหมือนจะเจืดเหมือนจะปะนี่นะ พอดีว่าจะเก็บไว้กินเหมือนกันนะถ้าขอซื้อมันมาฮะ <laughs> อยากกินต้มขมวัดบอก
อยู่แถว ร่องหวายเปล่า อยู่แม่ขจารย์ครับ ที่เชียงใหม่ เพราะมันอยู่ โบราณโบราณใช่ไหม ตาครับที่ขอนแก่นนะ แต่ตอนนี้ก็อยู่หนองบัวครับ ก็หัวเกียง
เมนูเลิศรสเลยนะครับสุดยอด
อยู่โนนสังนะครับ
เมนูนะครับตัวเดียวอันเดียว
น้ำท่วม เขื่อนอุบลรัตน์ถล่ม
ตัวก็มีอันต้องเป็นตัวตัวปู้ด้วยนะ <laughs> อ่านี่ก็เป็นพวกเศษเนื้อนะครับ เอาไปย่างมันก็จะเหนียวต้องต้มนะครับรสโคโอเค
ก็ต้องหันไปทางนั้นนะดูบุหรี่ เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนชี้
ผ่ากึ่ง มาน้ำเดือดแล้วนะครับไอ้คนจะเอาใส่ไปละนะครับต้มมือมันๆนะครับ โอ้สุดยอดเพี้ยเดี๋ยวใส่ไม่รู้ก็ได้เนาะ
โอเค
นะครับแต่ที่ขาวๆนี่แล้วเขาก็มันตักออกนะครับที่เป็นเป็นฟองเป็นปวกนี่นะ นี่เพี้ยนะครับนี่เป็นต้มนะเอาถึงนะ ผมบดใส่เลือดนะครับเพราะว่าต้มขมนี่
นี่ยังไง
บดใส่เลือด เพี้ยครับดีใส่ได้นะครับ เดี๋ยวไปน้ำจุนั่นเองเนี่ย เออแล้วก็ ส่วนปวกนี่นะครับฟองนี่นะเขาตักออกนะครับตักออกเรื่อยๆเลยนะครับ
แต่จริงๆรองหมองแกจริงๆรองหมองแก
เพิ่มเติมนะครับใบบักกูดลงไปนะครับบึดจะมีต้นหอมผักชีเห็นนะครับเนาะนะครับ ถ้ามันเหนียวเดี๋ยวก็ซอกบักกุเตดมาใส่นะครับ
เอาหน้ามาใส่ไม่ได้
ฮะเราต้องไปเรื่อยๆได้รอหมูเพื่อบุดบุญน้ำพริกเข้ามาครับคงจะมาป่ะนะครับขำอยู่แรงอยู่นะครับ
เหนียวอ่ะ
เพื่ออันกับเปื่อยพอดีเออน้ำนี่มันดีอีกนะกดมากะ
กดมา
อ๋อ กดนักๆเบิดพอมันเปื่อยแล้วจะใส่หม้อไฟนะครับกินอุ่นๆร้อนๆนะครับบรรยากาศ จุนะครับลองรออันไอ้บุญเข้ามาก่อนนะครับทีมงานเรามาครบๆก่อน ครับเส้นเวทเขานะครับเส้นไซนะครับ ดูเนี่ย
อ๋อก็ยังก็ยังเป็นนั่นอยู่
ได้ไหม
มันแข็งมาก
อืม
ลองดู
อืม
อืม
เปื่อยยัง
อร่อย
เปื่อยหรือยัง
ไอ้นั่นมันเปื่อยอยู่แล้วแต่ว่านี่ไม่เปื่อยหรอก
<laughs> รอกับ มันได้อยู่ก้อนแบบนั้นมันคงอยู่ตัวละ
อืมโหได้หลายอยู่ตัวละ ไอ้กรอบๆมันยังเหนียวอยู่เลย
อืม อืม ก้อนบอกสงสัยจะเอามาอยู่ตัวเปิ้ง มะละกอหรือบะขนัด <laughs> ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ต้องเอาเม็ดออกด้วยนะครับถ้าใส่เม็ดไปด้วยเนี่ยมันจะขมนะครับ อ่าเอาแค่เม็ดออกด้วยใส่ในต้มนะครับ มาครับ
ตัวเพิ่งสุดท้าย
<laughs> เปิดสุดท้าย ต้มเนี่ยตั้งแต่ สามโมงเลยเคยกินสักสองทุ่มหรือพอดี <laughs> เฮ้ยปะเนี่ย อ่ะเฮ้ยง่ายเต๋าเนาะ เดี๋ยวนี้ใส่ทอดปลาแล้วนะครับเมนูของฝากจากร้อยหลวง เอาไปต้มเตาถ่านดีกว่าครับมันจะประหยัดกว่ากัน อืม ยอด ปลาเมนูต่อไปปลาทอดกระเทียม ปลา ปลาตะเพียนนะครับที่ได้มา จะได้นะปลาลิมใส่เบ็ด <laughs> รุดออกหมด <laughs> ได้กินสักคำเออหลอด บุญหลอด
ถูกหวยกัน
ห้าตัว เดี๋ยวจะได้ถูกหวยเนาะ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดห้า
<laughs> เออลองพอด้วยนะครับ เด็กซื้อหวยได้กับกระดาษมันว่าซื้อเสือซื้อสัตว์นี่นะครับนี่เสือสัตว์ นี่นะครับได้ตึงหนังตึงนอน กระเทียมรอละที่แรกว่าจะลาบนะครับผมเป็นอย่างเนาะปลาเลอะนะครับปลาเลือหลวงนะ
เดี๋ยวมันเอา
ก้อนจะทอดนะครับนี่ทอดกระเทียม เอาหลากหลายเมนูเลยนะครับวันนี้ สามตัว แปลกปลาส้มเนาะมากนะเนี่ย ตัวใหญ่นะ ครับปลาหนองหางโป้งนะครับอำเภอดอยหลวงตัวใหญ่อยู่ ครึ่งโลขึ้น ทอดมักน้ำปลานะครับ
ให้คนบ่ฮัก
อืม
ให้เขาเบิดฮักแล้วบ่หัวใจ
อืม
เจ้าจัง
มาแล้วครับไอ้สิงเจ้าของสถานที่ โอ้ลูกน้องแหวกตะลุ่มนี่รถ <laughs> เอาลูกน้องมาด้วย
มา
อ่าหมา <laughs> นั่งรถสลิง บาย
โคตรขี้เกียจเลยหมา
มันจะทอดปลานะครับ
รถเปิดก็ไม่ลง
นอนมันมันร้อนแต่นะครับเกลือใส่นิดหน่อยเนาะ
เจ้า
อ่าครับ ติดกระทะ จริงจริงมันถ้าทอดน้ำปลาเนี่ย
สวัสดีพี่
อืมมาเข้ามา
ขออนุญาตรบกวนหน่อยนะครับ
ครับผมผมมีอะไรครับตามสบายตามสบายตามสบายกันเองทั้งนั้นอยู่
อ่าเมื่อแล้วเมื่อป้ากันเอา
ครับผม
<laughs> เอานี่จัดเต็มเลยโอ้มีหลากหลายเมนู
นั่งกินนั่น
โอ้หลายอย่างจุตึงจุตึงต้มขม
เออ เดี๋ยวไปเอาได้
อืม
บนการกี้เนี่ย ตัวนี้มี
อืม
ปลาทอด
ทีละตัว
เอออาทิตย์ละตัวนะครับ โอ้
มันไม่กินเหล้า
โอ้สุดยอด ครับ
กินอะไรก็ไม่เมาถ้าได้กินข้าวน่ะ
นี่รอกระเทียม โอ้ รอกระเทียม แป๊บหนึ่ง <laughs> ก็ก่อนไปธุระอยู่ อ้าว จ้อน <laughs> อันที่ใครได้จ้อนมีจ้อนอันที่แห้งจ้อนนักขนาดเพื่อนต้องชิม ปลาปลาทอดปลาทอดเดี๋ยวรอน้ำจิ้มกับกระเทียมแป๊บ
โอ้มาอีกแล้ว ผงบินต่ำ
<laughs> ต่ำ ของบางทีนี่มันจะแบบก้างมันจะเออมันจะกินได้ อืมพอดีไหม ผักน้ำปลาเออมือนั่นแหละอืม
ไม่เค็มอ่ะ
เนอะ
เค็มตรงไส้เมื่อกี้
อ๋อ อืม โอเค
ตกไม่ได้
อ่ะ <laughs> รอน้ำจิ้มสามรสกับกระเทียม
งั้นเลย
อ่ะแล้วนะเอาให้หน่อย
ครับครับ ผมมีหอยมัน
ปลาทอด ก้อนเขามาละเออ <laughs> เอาให้หน่อยเออลุงสีมันรวมทีมเลยนะครับแรงนี่ กินข้าวด้วยกัน
โอ้ลูกไหนมานี่
อยู่บ้านมาครับ
ไหนมาครับ
เรา
เออ
กำลังฟื้น
อืมกำลังฟื้นผมไม่ได้รับแล้วนะตั้งแต่ตื่นมา
เรามาข้ามมือ
งานหมู่บ้านก็
ลูกดอยหลวงมาวันนี้มันลุยสวนไอ้สีเนี่ย
งานอยู่วัดหมู่บ้านเหรอ
อืม
ไปตกปลา
แล้ววัดแล้วก็สดไปด้วยกันพุ่น
โอ้
ด้วยหลวงพุ่น
อืม
ดอยหลวงโอ้บ่ห้องเลยเนาะ
ไม่รู้
โอ้
ยังจะว่างเลย
นั่ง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 
เอาเลยครับครับครับ
โอ้ยังจะว่างเลย
นั่งนั่ง
นั่งเลยครับ
เอาเก้าอี้ข้างบนอุ้ย อุ้ยมันมีเก้าอี้นึงที่ไหนของใกล้ไปเอาในลูกคุณ
นี่เนี่ยมีสองตัวเนี่ยเอาออกเลยอุ้ย
ฮะนั่นเก้าอี้นั่นตั้งที่นาของเพชรนั่น
ฮะ
ต้องทอดใหม่ไหม
ทอดอะไรไหม
อะไร
มันไม่กรอบ
ก้างมันไม่กรอบไง
ไฟมันแรง
อืม
ไฟมันแรงมันจะไหม้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง
จริงๆพี่ทดสอบดูดีๆนะมันแพงนะ
นี่ก็เอาเนื้อมันออก
ผมโดนนะ
พอก้างออกไปเลย
อ๋อเออใช่ความคิดที่ดีครับ
เมื่อกี้ยังเป็นปลาตะเพียนอยู่
เออ อืม
พอลงกระทะขึ้นมามันเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปลาทอด
เออ
ไม่กรอบ
อืม ยังกรอบเนาะ แต่ความความรสในรสชาติเนี่ยพอดีอ่ะ
ไม่เค็ม
ตามน้ำจิ้มหน่อยราดราดหน่อย
จี๊ด
เออ สีจิ้มมาลุง
ราดอยู่
อืมสี
ก้างไหมมีไหม
ไปไหนก็ห่อเข้าตัวเองเนาะ
มี
ตรงนี้
ผมกลัว
ป่านี่ก้างนั่ง
อืม เฮ้ก้าง
ไม่ค่อยถูกก้าง
ตุ๊บ
นี่ใน
<laughs> ลาบเนาะ
ทีนี้เออทีนี้
ที่แรกตั้งใจจะลาบนะพอดีมันมีเมนูหลายเมนูลงไป
ไปดูไหม
แป้งโกนมีได้ละไอ้ก้างนะ
เออ อืม
ปวดกันนี่ไง
<laughs> เออ ที่เพิ่นเอาป่าไปปล่อยนะกะ
เราอะ
<laughs> ได้ปลาหลิวเจ็ดดี
หลายลูกเงา
แต่ฉัน หูหัว
ได้มาปล่อยอ่ะใจบุญกันนั้น
บอกได้ถ่ายคลิป
ฮะ
<laughs> บอกได้ถ่ายคลิป ป่าจะเอาขึ้น
จบข่าวเลย
ป่าจะขึ้นรถแล้วแล้วไปแจมรอบอย่างนี้เนาะเหลือ
อุ้ยเลยได้กินเลย
เออเออบอกนึงสีมั่มรอบเนอะวะ
ไอ้สี่ตัวมันมีแฟนครับ
จะได้ป่ะ
ได้
มัน
เลยนะ
กับป่า
ตั้งใจ
ได้อยู่ได้อยู่กะ
มันใจเลยจะอุ้ยนะว่ะ
ได้กี่ตัวได้
อืม
หกตัวกะ
บังเงา
อืม
เอาเก่งให้บัวไปตัวนะปล่อยไว้ห้า
อุ้ยแก เป็นเป็นปลาเลี้ยงก็อุ้ยมากล้ากินอ่ะ
อืมนั่นน่ะไปเลี้ยงปุ่นบ่
มาปลาเลี้ยงจะไปกินแล้วไงอันตรายไหล
อืม ได้เนาะลุงเนาะรสชาติเนาะ อืม
เนาะ
อืม
บางทอดนี่เนาะ
<laughs> อืม กรอบของแต้นะไม่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้ครับสูตรนี้ หวานนะ
ขูดเอาไว้ขูดคืออัน
โอ้หม้อแรกก่อนเฮ้ย ฮะอันยังใส่ ตัวกระเทียม ทุกอย่างดีหมดนะครับก็นี่ขาดอย่างเดียวคือน้ำจิ้ม
ขาด ขาดอร่อย
ขาดใช่ขาดน้ำจิ้มสามรส อ่ะอ่ะมาบอกว่าหยอกน้ำจิ้มสามรส
ให้พี่ชิมลุงสีชิม
เออจิ้มละ โอ้แล้วนี่เหมาะนี่นะอืมแค่เมนูแรกก็ยั่วน้ำลายแล้วนะครับ
อืมกว่าจะได้กิน
โอ้นอนเข้าคืนคืน ป่าที่จะได้กินเกาะไม่ปล่อยเนี่ยเนาะ ซ้ำกับมันอยู่เนี่ย
ตัวลงน้ำกันตัดก่อนเลยครับ
เออ เออเออ
เออน่ะ
เนี่ย
ตัดก่อนนะ
เออ มาตักไปกินก่อน เออ
อืม
เออนี่ดีนะครับ
ดีใช่
เรียนอะไรผิดอะไรแต่ไม่ไม่รู้ว่าทีมไหนไง
มีวัว โอ้ เดี๋ยวเอาไปจิ้มก่อนเดี๋ยวก็ก่อยเอาใส่อันหม้อไฟเอา ผมจุนี่มันได้เนี่ยแต่นี่นะ เดี๋ยวต้นหอมผักชี ใส่ไปหน่อยถ้ามันขมดีเขามีนะครับ เพื่อแหมป๊อดแหมดีมันหอมปุ๊ก
ดีก็ตอนยิงเลย ใคร มอง อืม เพราะมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ต้องยิงฝั่งนี้ อืม เจ้าบ้าน เจ้าบ้านไงก็เจ้าบ้านไง
เว้ยแจ็คแจ็คเว้ย
ก่อน ก็ใช่แต่ว่า
พี่แบงพี่แบง
นั่นแหละ
อ๋อนี่ก่อน ลูกสี
เตะแล้วครับบอล
ไว้ไว้ก่อนจะสีเนี่ย
เตะแล้วครับ
ฮะ
บอล
ไม่ใช่จะสีเนี่ย
เอออ่ะลูกสีหูเข้าอ่ะยิ้มพอ
มารอจุนู่น
อืม อย่างนั้นเนี่ยเนอะ
อย่างนี้ก็บอก
เออ นี่มาลุงเออ ไม่หมดนี่เนาะจอนปลาทอนไม่หมด
ไม่ไม่โคตรเนาะ
เฮ้ยคน นี่ไว้แบ่งอ่ะ ยิ้มก่อนจางเกลือจางอย่างตักในหม้อมาใหม่ ปลาหน่อย
น้ำปลาเนี่ย
อ่ะ
โอ้เผ็ดหมดแล้ว
น้ำปลามัน
เฮ้ยปลาดีของหมูลุง
อืม
อ่าก้อนนี่ไหน
บะโคมไหม
นี่ผม
ผมก่อนบ่
อืม
ใส่แค่ก่อนเออน่ะพออุ้ย
อืม
ดีไม่ใส่ก่อน
อืม ตัวเดียวอันเดียวนี่มันมันจะได้กินนะลุง
อืม
เอาแตกออกมาเอาเขามันรั่วนี่
เออ อ่ะ ใส่เลย อืม โอ้
เอาก่อนลองลองชิมก่อน
แท้นี่ โอ้ขมก็บาย <laughs> ดูสิ ยังเปื่อยแล้วนี่ต้มมันสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงละ
นี่นะ
ครับ
ผมแล้วก็
อืม
เฮ้ยกันเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เออ ตักตักกินตีนแล้วน้องเปื่อยก็เอา โยมเคยดี พอเด้อ ไข่มันก็มีนะ หำงัวอืม
ไอ้
เวทมาละ
ทีมไหนที่ยิงทีมนั้นเนี่ยมองเปรีเย เอาอย่างนั้นสบายใจ
อืม
ผมไม่เชียร์ไว้
ได้ทีนะ
เออ
สุดยอด
รัดชิมเลยเพื่อน ชิมเลย ฮะ
ปลา
กินไหม
ไม่กินเหรอ
กินปลาได้ยัง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรกินปลาอย่างเดียว
อืม
อ่าโอเคครับ เอออันกาเต็มใจล่ำหมดแล้ว
เอาไฟมาทอดรถแล้วนะ
ไปกำลังมาอืมอ่าโอ้ยกินข้าวก่อนจะได้กินยาอืม
ยาบามรถเนี่ย นะ ไผ่ มันปรับได้อยู่ นี่หลังคานี่ก็ได้นี่ฮะ
อะไรเดี๋ยวก็
อ๋อนี่เอาไม้กันเนี่ย
ไอ้เป็ด เออมากันเนี่ย
ก่อนรอก่อนรอเอาเอาร้อนๆก่อนดิ
โอ้เนี่ยยอดนั่ง ไอ้เป็ดนอนเอ็นออกเลยเลย
ฮะ เอากะ
กินสันนะนี่นะเป็นเอามาให้จุครับอันนี้สุดนี่
จันมั่ว
ยอด
อาจจะตายพร้อมกันก็ได้
กินข้าวนักๆดิ อืม
ไม่ต้องนั่งเนาะพอเนาะ
อืมเอาน้อยๆอืม อืมนี่เราเอ็นออกเลยเอาเฉพาะเนื้อ ครับสดๆครับ
ไงหมกเหือเนี่ย
สไลด์บางสไลด์บางเออ น้ำนั่นเนาะต้มโอ้ยครับข้าวหลายอย่างครับวันนี้ปลาทอด
ก่อน บอกบอก ไม่เปิดเอาเก็บมาใส่เย็นอุ้ย แพ็คไว้เออ
เออใส่ใส่
ไปเล่นเก่า
ตู้ไว้เออใส่น้ำแข็งไว้
พอแล้วอีก็มาเสียงละ
ไม่ใจละ อืม ข้างในเนาะ ใส่ได้ตับตันผลสักกำก่อนจะปรุง น้ำจิ้มนะครับ
เจ้าออกมากระโดดปุ๊บเลยกะ
อ่านี่เพียถึงดีนะครับ บอกผมก็ห้วยกะ อืม
ป่าทุก เล่นก็เป็นร้อยมันก็ต้องสี
ตายตั้งแต่เที่ยวแรกแล้วมั้ง
ร้อยก็กูมันก็คืนหนึ่งไง
อย่างงั้น
ยังไม่จบ
อืมจิ้มเจียว สักกึ่งก็ได้ก็ไอเบ็ด โอ้สิทาหน้าคนมักจีนสักคนเห็นตรงเนี้ย เดี๋ยวอุ้ยแล้วกินข้าวแล้วเอ้ย
มันใจ
กินข้าวแล้วไง
แก๊สแก๊สเติมมายัง
ยัง ฮะ
แก๊ส
เออ
ก็จะบอกเอานี่สีจุ่มลวกเนาะชุบจิ้มจิ้มกัน
เพี้ย
ไม่เสียเงิน
อันนี้ยุดไว้อยู่เลย
มาใจนี่เนาะโยมันล้ำอย่าง
เออ ยังได้เผื่อมีเมนูต่อไป อืม
วันไป
วันปลายกันสีแต่ มันหมดแล้วเจ้า
อืม
ทุกวันนี้ประจำอยู่
ธรรมดาต้องเคี่ยวไว้นะครับเคี่ยวใส่น้ำปลาไว้ใส่ขวดไว้
เออไม่ใช่น้ำปลานะ น้ำปลาแต่เอาไปแล้วนี่
รสการน้ำปลาเหรอ
ไม่ใช่น้ำปลาแต่หยิบ
แสดงว่า
เทียบกับป่องขาวมันนี่
แสดงว่าได้รับกันหมดแล้วก่อนนี่
ดอก รับสักหน่อยอ่ะ
ไหน
เออลุงสีนี่ปลากระตอนเนาะ
เหมือนน้ำปลาไหมมะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวครึ่งหลังมันจะปรับ
ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งใส่ให้น้อยครับ
เก่าหมด
ปรับเกมใหม่แล้วพี่
อุ้ยลงไป
ครึ่งหลัง
เดี๋ยวพักไว้หน่อย
เอ็ดอุ้ยเหรอ
นะ
บอกกะบอกกะโอเคละใส่เลย
ถึงไหนเนี่ย อ่ะนี่เอาไหมจี้เลย
จอนมาจอนมา
จอนยังหยังมือนี่กัน เออ
เป็นอย่างไรสั้นมีอะไรโอ้
หมดแรงหมดแรงจ้ะ
หมดแรง
ออนขมไปหน่อย
ฮะ
จางขม
เปลี่ยนเรื่อง
แต่ว่าก็เล่น สีจี้เหรอ ที่ว่าจากผมต้องเคยเจือนะ
คุณนะอืมลงมา
เออ
ไหน
เออ
นี่เปิดได้อ่ะ จางขมไปหน่อย
อย่าเบียดเลย
เอาว้าว ว้าวโอเคสุดยอด
ใส่ใส่ก้อนเอาเอาข้างในนะอ่ะ
กลับกันนี่
ลงมา
อืม
เดี๋ยวลงมากัน
เออ
สลบเลย
เออ
ก่อนฮะ
ว่าไปนะ
ใส่
โดนมองไงมันมองหัวกัน
ว่าเนอะถ้าเธอใส่มันกึ่งนี่
หลับครับ
ยังมาถึงนี่จ้า
ถ้าเธอนะ
อืม
ปัดโตใส่แฮมนะปัด
เออ
ได้วันนี้เดี๋ยวเข้ากันนี่วันนี้
ผิดแนว
เออเอ็ด
คัดคัดคัด
เออคัด
สามร้อยเนาะ
อ้าว
ไปอยู่อย่าง
อยู่เนาะ
เอา
เอาเอาเนาะ
เอาอย่างมันก็ขาดทุนอ่ะ
ขอเถอะ จึ๊บเข้าไป
เปลี่ยนแล้ว
เออใส่ใส่ รักสองสาวไงมึกอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูดูมีตะปูข้างล่าง
เอาเลย
คือ
มือ
อุ้ย
เออเอาไว้
เอานั่นแหละนี่มันมี
นี่ตรงนี้
เออจิ้มอีก
เอา
เออเออจิ้มนะ
เอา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 ถาดผักเอาพี่
กินยานี่
โอ้ยกินแล้วกิน
อ่าเอา
โอ้ยมันก่อน
อ้าว
ผมกินผัก
เออ
เอาเว้ย
อืมไปชิมพอ อืมเพื่อนเห็นว่าเอาต้มต้มตักตักน้ำถ้วยมันไก่กันนะเว้ย
เอาเขา
กับพี่
เขาเนี่ย
ฮะไม่ใช่ต้มต้ม
อ๋อ
ต้มซุปแบบตัวนี้เอาเดียวมันซ้ำหน่อยเว้ยเลย
บอละบอละอันเดียวก็จางเลยบักมันดูกินเอาเถอะ มีอะไรง่ายนี่
อืม
เหมาะเหมาะ
อืม
อืมเหมาะเหมาะ
เยี่ยมหน่อย
เออ
พริกดองนะพริกดองไปไหน
ผมอ่ะ ผมอ่ะอุ้ย
บอพอดีเลย
เออเลยเลย
ไก่เนี้ยเนี่ย
อะไรเงี้ยนี่ก็ พอเฮ้อีกอะไปเงี้ยนี่ โอ้นี่บดอก
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
ใบผักปุ เออใบดอกปุนี่กะ
ดอกปุดอกปุ
อืม อืมเออนี่นะครับ
หอม
คือเนาะ
หอมยัง
หอม
หอมเลยเนี่ย
อ่า อ่าโอเคครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับมืดเพื่อนั้น
หอม
ใช้เขานะครับเส้นเวทเขาจะมาเออไอ้บุญเขาจะมาเพื่อนมากินเนื้อเนาะ อืมโอเคครับกินปลาทอดไปก่อน อ่ะวันนี้ก็เมนูสุดยอดเหมือนกันนะครับเน้อนะครับมีไอ้อย่างก็ ต้มขมนะครับตัวเดียวอันเดียวนะครับนี่นะนะครับอ่าแล้วก็จุปลาทาจุนี่รู้สึกให้หมดก่อนเพื่อนเนาะไอเวทมักกันนะคอนปุ่นหมดเนาะ
แน่นอนกะ แน่นอน
เหี้ยขมขมปลาทอด นะครับนี่ขอบคุณไอ้วัดนะครับที่มาเอลหาทีมงานเขา
แม่นะแต่ไอ้วัดมากินดิบนี่กะ
อ่าเอาความรู้สึกหน่อยว่ามาเอลหาทีมงานเป็นไรพ่อง
ก็พอกันกับลุงนะ
ฮะ
สุดยอด
ครับ อืมมามันมานะไอ้เนอะ
ครับ
อืม
ฮะ
มันมัน
มาบ่อยๆ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทีมงานของกุ๊กคนเนอร์นะครับลุงศรีกุ๊กก้อนเวทเขานะครับอุ้ยเออมันละกันนี่โอ้โหนี่อุ่นไม่จนเปื่อยเลยนะครับละลายในปากเลยนี่นะ
ถอยชนเลย
<laughs> ตัวชน โอ้ตัวเดียวอันเดียวนะครับอืมต้มขม
ย่ำตั้นแตงไปได้ละกันนี่เลย
<laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่เด้อนะครับฟังปิ๊กไปก่อนหมามาสบายนะครับเปิดฮักหมาขนาดนี้นะนะครับอืม นี่ครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับบางครั้งบางทีก็ตอบคอมเมนต์จ้าไปน้อยนะครับ
โอ้ยนี่หมา
อ่าหลายวันสองสามวันก็ขอสมาภัยเพราะว่ามันติดธุระแท้ๆนะครับอ่า
เอานอนเนาะ ตัวห้า
ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องก็ช่องชีวิตคนนอก เอฟซีนะครับ
นั่นก็เจ้านี่แหละ
หลังจาก อ่าคลิปนี้นี่คงไอ้วัดคงจะถึงกรุงเทพแล้วเนาะ เออเพราะว่าเขาจะลงแหม เออ วันที่ จันทร์มันน่าจะเป็นนี่นะครับวันอังคารนี่นะครับเออโอเคครับ
เลขออกพอดี
อ่าคลิปหน้าเอาปะกันไหมนะครับ
เลขออกพอดี หก
วัดเดินทางปลอดภัยนะครับพรุ่งนี้โอเคพรุ่งนี้ก็คือหมายความว่าวันนี้ถ่ายทำวันอาทิตย์นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับปะกันไหมอ่าวันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
มีนาย
นี่ก่อน
เออ อึดอัดตั้งแต่ดอยหลวงแล้วมันได้มีคอน <laughs> พวกอายเขา